สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนาที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า ผลรางวัลออกไปที่ เจ็ดศูนย์ เก้าหกเก้าแปด นะครับ สำหรับของเราให้เด่นไปที่ เก้า ก็เข้าที่ เก้า นะครับ เลข สี่ ตัว รอบนี้มา สอง ตัวนะครับ สอง ตัวมา สี่ ตัวและ ที่สำคัญคือจับคู่กันมานะครับ รอบนี้ สำหรับเลขจับคู่เรานะครับ รอบนี้โชคดีครับ มาบนล่างนะครับนะ แต่เข้าตัวกลับ ศูนย์หก หนึ่งเก้า หกเก้า นะครับ ออกที่ เก้าหก นะครับ เก้าหก แปดเก้า นะครับ ไปออกที่ เก้าแปด นะครับ เห็นว่า เลข เก้า เรา รอบนี้ ก็มีเลขหกนะครับนะ ที่เข้ามาเป็น หลักหน่วยอยู่นะครับ ยังเดินเป็นหลักหน่วยอยู่ เก้าหก นะครับนะ ชุดนี้นะครับ เก้าหก แต่แอดจับไปที่ หกเก้า คิดว่า เก้า น่าจะมาหลักหน่วยนะครับ ก็ เป็นเลขที่ เราไม่ได้ปักหลักไว้นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จับคู่ เจ็ดชุดนะครับงวดที่ผ่านมา เจ็ดชุดมาสองนะครับ เข้าบนล่าง ก็ถือว่าโชคดีครับ เรามาดูงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยดีกว่านะครับ ให้ดูสูตรนี้นะครับ สูตรนี้จริงๆก็เป็นสูตรเดิมแล้วครับ ที่เราเคยใช้นะครับ แต่ช่วงหลังแอดมาสังเกตก็คือ ถ้าเอาสองสูตรเนี่ยนะครับ ที่ทำไฮไลท์ไว้เนี่ยมาชนกัน นะครับ หลังจากที่ผิดมาแล้วนะครับนะ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าทุกงวดนะครับ ค่อนข้างที่จะเดินดีนะครับ หลังจากที่ผิดมาวันที่ เก้า สิงหาเนี่ยนะครับนะ ไล่มา จับคู่กันนะครับ ก็ทั้งที่ สามหนึ่ง นะครับ สิบสอง มาที่ แปดสี่ นะครับ สิบสี่ มาที่ เจ็ดสี่ สิบหก มาที่ หกเจ็ด เจ็ดหก นะครับ สิบเก้า เนี่ยมาที่ เก้าแปด นะครับ สำหรับสูตรนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ สอง สาม สี่ ชนกับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง ก็ลองดูครับ สูตรนี้ว่าจะเดินต่อไหมนะครับ เรามาดูสูตรนี้ครับ สูตรนี้คือสูตรที่เราใช้ ใช้เกือบทุกงวดนะครับนะ ก็ เดินชนกันค่อนข้างดีนะครับ ระหว่างสองช่องนี้นะครับ ที่ทำไฮไลท์ไว้นะครับนะ รอบนี้ไม่เข้านะครับ เนื่องจาก ไม่ได้จับคู่กับฝั่งนี้นะครับ ก็เริ่มมาเดินที่งวดนี้นะครับจับคู่เก้าสองนะครับสิบสองสิงหาเนี่ยครับ เก้าสอง หนึ่งสองอาจจะเห็นว่ามาล่างนะครับ สองศูนย์ก็มาล่างนะครับเก้าหก ก็มาล่างนะครับสำหรับสูตรนี้ งั้นถ้าจะ เน้นนะครับตรงนี้นะครับสอง สามเนี่ยนะครับ อ่าสอง สาม สอง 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 ห้านะครับ สาม หก สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า หนึ่งนะครับนะ ถ้า ฝั่งนี้ครับน่าจะมาล่างนะครับ มาดูสูตรนี้ครับนะ ที่เอาไว้เป็นสูตรชนนะครับ เดินค่อนข้างดีนะครับนะ ชน แล้วมา เกือบทุกงวดนะครับมีงวดเดียวที่ผิดนะครับนะคืองวดนี้นะครับ ชนแปดนะครับแปดไม่มานะครับระวังเลข สี่ตัวเรานะครับที่เดินดีอยู่ตลอดไม่เคยผิดนะครับ สูตรนี้นะครับ ชนหกกับเจ็ดนะครับเจ็ดมานะครับมาที่เจ็ดห้านะครับ วันนี้ผิดนะครับผิดงวดเดียว งวดที่เหลือก็มาเลยนะครับ ศูนย์ชนศูนย์ ศูนย์มานะครับสี่ศูนย์ ศูนย์ห้า ชนหนึ่งนะครับ หนึ่งมาครับหนึ่งหนึ่ง ชนห้า ห้าสี่มานะครับ ชนสี่ ก็แปดสี่มานะครับ ชนสี่ ก็แปดสี่นะครับชนสี่ เจ็ดสี่ รอบนี้ไม่ชนนะครับที่อัดเขียนไว้เป็นครั้งแรกที่สูตรไม่ชน สูตรไม่ชนไม่ชนจับไขว้กันนะครับ มาที่เจ็ดหก จับจับไขว้ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มา วันที่สิบเก้านะครับ เก้าชนเก้านะครับเก้ามา มาสองตัวแล้วนะครับเก้าหก เก้าแปด รอบนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด สองกับสามนะครับชนไปที่สามนะครับนั่นแอดเลยให้เด่นไปที่สามสำหรับสูตรสี่ตัวนี้นะครับเด่นไปที่สาม สำหรับสองช่องนี้นะครับงวดที่ผ่านมามันหลุดหลุดทั้งคู่เลยนะครับเลขชนกันแต่ก็หลุด ก็แสดงว่า ก็ไว้ใจไม่ได้เท่าไหร่นะครับนะแต่ก็เดินดีมาหลายงวดเหมือนกันนะครับ ถ้าสองตัวนี้ชนกันนะครับก็จะเป็นที่ นี่แหละครับสามเนี่ยนะครับ ชนที่สามเนี่ยเด่นที่สามนะครับก็จะมาที่เลขสาม ถ้าสูตรไม่ผิดนะครับนะ ก็ คนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับเราก็ให้สูตรมาช่วยเดาแทนแล้วกันนะครับนะ ชนสามรอบนี้เด่นที่สามนะครับ เลขตัวเดียวเรานะครับเห็นว่าเข้ามาหลายงวดนะครับรอบนี้ จริงๆคือแอดก็จะให้เด่นที่สามเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเด่นสามแล้วมันก็จะไม่มีตัวชนนะครับ ก็จะไม่มีตัวชนนี่ว่ารอบนี้สามมาชนสามอยู่แล้วนะครับก็เลยแอดเลือกที่หกนะครับเอามาชน เอาชนกับกลุ่มนี้นะครับ สูตร อ่านี้เป็นสูตรสองตัวมาตัวหนึ่งนะครับนะซึ่ง ก็เดินดีเหมือนกันนะครับนะ สูตรข้างหน้าเนี่ยนะครับ ยังไม่พลาดเลยนะครับนะเดิน ค่อนข้างดีนะครับเดินมาหลายงวดแล้วนะครับ สูตรที่สองเนี่ยมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรที่สามกับสี่นี่แหละครับที่ แอดจะบอกว่า จับคู่กันมาเป็นคู่เจาะนะครับหลายงวดแล้วนะครับนะ หนึ่งแปดกับสี่สองนะครับก็มาที่ หนึ่งสองนะครับ เข้าที่หนึ่งสองนะครับ เก้าสองกับสองศูนย์ก็มาที่สองศูนย์ เก้าสองกับศูนย์แปดงวดที่ผ่านมานะครับสิบเก้านะครับ เก้าสองกับศูนย์แปดก็มาที่ เก้าแปดนะครับ รอบนี้นะครับหกกับสี่ มาชนกับเก้าเจ็ดนะครับ ก็ถ้าจับก็จะเป็นหกเก้า หกเจ็ด สี่เก้า สี่เจ็ดนะครับสี่ตัวนี้นะครับนะ แต่เพื่อนรอบนี้ตัวนี้มัน มันก็เป็นคู่ขัดแย้งอยู่นะครับ มันก็ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งหลุดนะครับนะหรือไม่ก็ ไปกับศูนย์ก็อาจจะจับกับสูตรอื่นนะครับ ถ้า เราเอามาชนกับเลขสี่ สี่ตัวเรานะครับ มันก็จะชนศูนย์นะครับรอบนี้ชนที่ศูนย์ นะครับ หกงวดที่ผ่านมาชนหกนะครับนะ ก็ลองจับดูนะครับหลายๆสูตร แต่คิดว่าแอดที่ว่ารอบสูตรเจาะเนี่ยน่าจะใช้สูตรนี้ก็น่าน่าสนใจดีนะครับ สามกับเก้า สามกับสอง เด่นที่สามนะครับส่วนแล้วน่าจะเด่นที่สามนะครับรอบนี้ หาตัวเด็ดจากอาจารย์ท่านอื่นมาดูนะครับแล้วก็ลองมาชนกับตัวนี้นะครับให้เด่นไปที่สามนะครับ วิ่งสามนะครับถ้าแอด ให้วิ่งนะครับนะ มาเลยครับ ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันสิบเจ็ดลาวพัฒนานะครับให้เด่นไปที่หก เลขสี่ตัวนะครับศูนย์ สาม เจ็ด เก้าให้เด่นที่สามนะครับ จับคู่นะครับ สอง หก หก สาม สาม ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า แล้วก็หก เก้านะครับสังเกตว่า ให้เลขมาเจ็ด ชุดเนี่ยครับจะเดินค่อนข้างดีนะครับนะ เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับนะจับคู่เข้านะครับก็เลย ลองแก้เคล็ดดูครับนะให้เจ็ดให้เด็กเลขมาเจ็ดชุดเนี่ย ถูกทุกงวดนะครับนะสำหรับงวดนี้เราก็จับคู่ก็เป็นงวดที่สี่นะครับนะ งวดที่ผ่านมาก็แตกบนล่างก็ถือว่าโชคดีนะครับเข้าบนล่างนะครับ แต่รอบนี้แอดชอบที่สาม สามศูนย์นะครับถ้าชอบนะครับ วันนี้ลองดูครับเลขสามตัวนะครับ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หก สองนะครับ หรือเด่นที่สามถ้าอาจจะเป็นเก้า หก สามก็ได้นะครับนะลองดูครับเก้า หก สามนะครับ อ่านี่ครับ เก้า หก สามเด่นที่สามนะครับแต่มีบาง ก็มีบางสูตรเหมือนกันที่เด่นที่สองนะครับนะก็หลายหลายตัวเหมือนกันนะครับแอดก็เลยจับ ให้ประมาณนี้นะครับ เลขลาวพัฒนานะครับผมสำหรับช่องของเราก็ รอบนี้มาดูครับว่าจะเป็น งวดที่สี่ที่ต่อกันหรือไม่นะครับนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขทุกหวยรวยทรัพย์ทุกคนทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ